เอ่อผมไม่ใช้ยาลดกรดไหลย้อนผมดีขึ้นเพราะดูคลิปและปฏิบัติตามเชฟเลยครับครับผมยาลดกรดมันเป็นเรื่องไร้สาระมากๆอ่ะอย่างไอคนที่มันมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยที่ชอบพูดกันเนี่ยมีอาการแสบอกจุกแน่นอะไรต่างๆเนี่ยชื่อมันบอกว่ากรดไหลย้อนไงเราก็โอ้เนี่ยปัญหามันมาจากกรดแน่ๆเลยกูก็แดกยาลดกรดไงจบจะได้ไม่แสบร้อนแพทย์ปัจจุบันก็ทำแบบนั้นครับลดการหลั่งกรดแต่ปัญหาเนื้อในของมันอ่ะมันไม่ได้ผู้ร้ายมันไม่ใช่กรดไงกรดอ่ะมันจะเป็นต้องมาเพื่อย่อยอ่ะถ้าไม่มีกรดสมดุลการสมดุลความเป็นกรดในกระเพาะมันไม่ดีการย่อยก็ไม่สมบูรณ์ไงทีนี้ปัญหาที่มันเกิดจากเนื้อในเนี่ยมันเกิดจากมันต้องเกิดการตั้งคำถามว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆกรดมันถึงไหลย้อนขึ้นมาได้ทั้งที่กูก็ยืนตรงอยู่ถูกป่ะปกติของทุกอย่างมันต้องไหลลงข้างล่างตามแรงโน้มถ่วงดิมันไหลขึ้นข้างบนได้ยังไงอ่ะมันต้องมีอะไรพามาซึ่งตัวที่พามาคืออะไรครับคือลมฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยหลายคนก็จะมีอาการจุกแน่นบางคนไม่มีอาการแสบร้อนเลยแต่จุกแน่นหายใจไม่อิ่มตัวชามึนหัวบางคนก็เป็นไมเกรนอีกบางคนก็ลมโครกครากแล้วลมมันมาจากไหนอ่ะลมมันมาจากการเสียสมดุลและเกิดการหมักบ่มในลำไส้แล้วทำไมมันถึงเกิดการเสียสมดุลและเกิดการหมักบ่มในลำไส้ล่ะมันก็เพราะจากการย่อยที่ไม่สมบูรณ์ไงแล้วทำไมมันถึงย่อยไม่สมบูรณ์อ่ะมันก็เกิดจากการใช้ชีวิตของเราไงไม่ว่าจากการกินบ้าๆบอๆกินอาหารที่มันทำลายระบบย่อยการที่มีความตึงเครียดสูงการที่ไม่ผ่อนคลายไม่ออกกำลังกายไม่เสริมกำลังกล้ามเนื้ออะไรเลยเลือดไม่ไหลเวียนใช้แต่สมองเยอะไม่ค่อยใช้ร่างกายเนี่ยเล่นโทรศัพท์เล่นมือถือกันเนี่ยนะการที่นอนดึกกินดึกอะไรต่างๆมันทำให้สมดุลของร่างกายเสียแกนกลางของร่างกายมันคือตัวแทนของจักระของความมั่นคงพอเราใช้มันบ้าๆบอๆร่างกายไม่มั่นคงมันก็สะท้อนถึงจิตใจอีกเดี๋ยวก็เป็นแพนิควิตกกังวลตึงเครียดบ้าบอคอแตกเหมือนกับที่เป็นกันทุกวันเนี่ยพอเป็นแบบนี้มาปุ๊บระบบย่อยอ่อนกำลังเกิดลมกรดกูออกมาอยู่ของกูดีๆอ่ะลมแม่งพัดกูขึ้นมากูแสบท้องอีมนุษย์บ้าหานี่แม่งมาถึงมาลดกูเฉยเลยพอยิ่งลดกรดการย่อยก็ยิ่งไม่สมบูรณ์คุณไม่แสบร้อนจริงแต่แม่งทำให้สมดุลของระบบย่อยยิ่งเสียไปเกิดลมเกิดแก๊สคราวนี้ลำไส้แปรปรวนของเสียเข้าเลือดย่อยไม่สมบูรณ์สารอาหารไม่พอเอาเลือดจางอ่อนเพลียแพนิคนอนไม่หลับผื่นคันหาเหวอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมเพราะเราแก้แต่ปลายเหตุแล้วยาลดกรดเขาสร้างมาทำไมอ่ะยาลดกรดอ่ะมันเหมือนกันยาแก้อาการครับคือถ้าเกิดในกรณีของคนที่มีปัญหาเรื่องการอักเสบหรือมีแผลในกระเพาะหรือในลำไส้เล็กส่วนต้นที่เราชอบเรียกกันว่าโรคกระเพาะถ้าเกิดเราไปตรวจเจอมันมีแผลการที่กรดมันออกมาเยอะเกินไปหรือบางคนเนี่ยมันมีความตึงเครียดสูงแล้วกรดมันออกมาเยอะมากๆพอมันมาโดนแผลมันทำให้เกิดอาการแสบทรมานปวดจนทำให้เราไม่ผ่อนคลายพักผ่อนไม่ได้อันแบบนั้นอ่ะเฮ้ยเรากินยาลดกรดเพื่อบรรเทาได้ครับแต่เราก็ต้องกลับมาฟื้นฟูที่ระบบย่อยด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือมีแผลในกระเพาะจุดเริ่มต้นมันก็เกิดจากการที่เราทำให้ร่างกายมันเสียสมดุลอ่ะฉะนั้นผมถึงพยายามจะบอกเสมอว่าเฮ้ยยาลดกรดไม่จำเป็นอย่ากินมันไร้สาระมากแล้วผมก็จะโดนแอนตี้หรือโจมตีจากแพทย์แผนปัจจุบันมากๆเลยและเอาจริงๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่ไปฟังผมแล้วไปปฏิบัติตามเนี่ยกินยาลดกรดมาแม่งจุกแน่นหายใจไม่อิ่มแพนิคขึ้นผมให้ไปหยุดเนี่ยคุณพิสูจน์ด้วยตัวเองอ่ะเป็นไงล่ะดีขึ้นไหมล่ะเนี่ยมันคือความเป็นเหตุเป็นผลครับทุกศาสตร์ในการแพทย์มันล้วนแต่ มีคุณมีประโยชน์ทั้งหมดเลยถ้าเกิดเรารู้จักเข้าใจและเลือกใช้ไปบอกว่าโอ๊ยแพทย์แผนปัจจุบันแม่งไม่ดีหรือว่าแพทย์แผนกินมากๆแล้วก็ไม่ดีถ้าเกิดเราจะมามองอย่างนั้นน่ะแม่งชีวิตแม่งตื้นเขินชิบหายเลยเราจะไม่รู้จักดึงประโยชน์ของอะไรมาเลยเราจะไม่เข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งใดเลยทุกอย่างมีความเป็นเหตุเป็นผลมีความเหมาะสมทั้งหมดครับผมถึงบอกว่าทุกอย่างมันมีดีกับใครดีเมื่อไหร่และดีปริมาณไหนเสมอฉะนั้นเห็นไหมว่าแค่ยาลดกรดอย่างเดียวเนี่ยถ้ามีเหตุจำเป็นมันสามารถระงับอาการได้แต่ในระยะยาวเราต้องใช้ร่างกายหรือใช้ธรรมชาติในการช่วยฟื้นฟูบำรุงแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของการแก้อาการปลายแต่แพทย์แผนจีนหรือแพทย์แผนไทยหรือธรรมชาติบำบัดอายุรเวชอะไรต่างๆเขาจะเก่งในเรื่องของการฟื้นฟูและบำรุงฉะนั้นทุกอย่างถ้าเกิดเราใช้สติเราคัดกรองเรามองทุกอย่างเป็นองค์รวมและมองด้วยความเป็นเหตุเป็นผลเราจะรู้จักดึงประโยชน์ของแต่ละส่วนแต่ละอย่างมาใช้ได้หมดเลยครับและคนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือตัวเราเองไม่ต้องปฏิเสธคุณไม่ได้เรียนจบหมอมาคุณไม่ต้องไปภักดีกับโรงพยาบาลไปภักดีกับการใช้ยาหรอกเพราะเอาจริงอ่ะถ้าเกิดอย่างหมอเนี่ยหมอจบทางการแพทย์แผนปัจจุบันมาใช่ไหมก็สอนแต่ในตำราก็คือสอนให้การใช้ยาโน่นนี่นั่นถ้าเกิดหมอจะสนับสนุนให้การใช้ สมุนไพรอ่ะมันก็ดูแปลกๆหรือถ้าเกิดหมอแผนไทยเขาเกี่ยวกับสมุนไพรมาสอนให้ใช้ยาแผนปัจจุบันน่ะ มันก็แปลกๆถูกป่ะมันคือมันอยู่ในกรอบหรือจริตของเขาแต่เราในมุมของคนกลางหรือผู้บริโภค ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเราเราควรจะคัดกรองและเอามาใช้รู้จักใช้ให้มันได้เกิดประโยชน์มากที่สุดฉะนั้นอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดโยงผูกมัดหรือว่า ทิฏฐิฝั่งใดฝั่งหนึ่งบางอย่างคนที่แม่งกวนตีนคนที่เราเห็นต่างคนที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบขี้หน้ามันอ่ะมันก็มีมุมดีๆมันก็มีสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเราได้เหมือนกันหรือในบางบางอย่างเนี่ยไอคนที่แม่งปากดีพูดดีเราชื่นชอบมันมันก็มีมุมที่เฮงซวยเลวทรามเหมือนกันอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างก่อนหน้านี้อย่างหมอบีอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะที่เราเคลิ้มเคลิ้มกันฟังกันน่ะ เพราะอะไรอ่ะเพราะในมุมที่เขานำเสนอของเรื่องความความดีความเป็นเหตุเป็นผลเออมันก็ฟังได้ แต่ในเนื้อในเขาเออเขาก็มีการทำนอกทำในที่มันเฮงซวย ซึ่งนั่นก็คือความเป็นจริงแต่ถ้าเกิดเราไม่ยึดติดเราจะไม่แอนตี้เราจะเลือกแต่สิ่งดีๆที่มันมามีประโยชน์กับเราทั้งสิ้นเลยฉะนั้นนะอยากให้วางใจเป็นกลางและวางใจให้เป็นกับทุกสิ่งในโลกใบนี้ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจไม่ใช่ความเชื่อครับฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นประโยชน์กับเราเสมอ เนาะ